สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในรายการครูไมล์นิวนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ลักษณะทางกายภาพที่ส่งผลต่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจและสังคมของแต่ละภาคในประเทศไทยนะคะ ไปติดตามชมรายละเอียดกันได้เลยค่ะ เริ่มจากภาคเหนือนะคะ มีประชากร 6.3 ล้านคน มีพื้นที่ 93,691 ตารางกิโลเมตรค่ะ มาดูเรื่องของเศรษฐกิจในด้านเกษตรกรรมของภาคเหนือกันนะคะ เนื่องจากมีที่ราบไม่ค่อยมากและเป็นที่ราบแบบแคบๆ พืชที่ปลูกมากนะคะ ได้แก่ ใบยาสูบ ถั่วเหลือง หอม ลำไย ส้ม และพืชเมืองหนาวค่ะ ส่วนสัตว์ที่นิยมเลี้ยงนะคะ เช่น โคเนื้อ โคนม สุกร เป็ด และไก่นะคะ มาดูด้านอุตสาหกรรมของภาคเหนือนะคะ เนื่องจากมีป่าไม้มาก จึงนำไม้มาเป็นวัสดุในการสร้างผลผลิตต่างๆ เช่น เฟอร์นิเจอร์ ไม้แกะสลัก เครื่องเรือน และก็เครื่องประดับตกแต่งค่ะ เศรษฐกิจการท่องเที่ยวของภาคเหนือนะคะ มีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติมากมายนะคะ อาทิเช่น ดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ ภูชี้ฟ้าจังหวัดเชียงราย กวานพะเยาจังหวัดพะเยา ภูน้ำร้อนแจ้ซ้อนจังหวัดลำปางค่ะ ถ้าด้านเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมของภาคเหนือนะคะ ก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างเช่น อาหารของภาคเหนือนะคะ การแต่งกาย แล้วก็เรื่องพิธีบวชต้นไม้นะคะ ต่อไปมาดูภาคกลางกันนะคะ ภาคกลางมีประชากร 20 ล้านคน มีพื้นที่ประมาณ 91,795 ตารางกิโลเมตรค่ะ มาดูเศรษฐกิจด้านอุตสาหกรรมของภาคกลางนะคะ พื้นที่ในการทำการเพาะปลูกมีมาก เพราะเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำที่อุดมสมบูรณ์ พืชที่ปลูกเช่น ข้าว มันสำปะหลัง อ้อย สับปะรด กล้วยไม้ สัตว์เลี้ยงที่นิยมเลี้ยงนะคะ เช่น โคเนื้อ โคนม สุกร เป็ด และไก่นะคะ ภาคกลางนะคะ เป็นศูนย์กลางคมนาคมขนส่ง ที่ตั้งของแหล่งอุตสาหกรรม เช่น อุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่ม และอุตสาหกรรมชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ มาดูระบบเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมของภาคกลางนะคะ ภาคกลางนะคะก็จะมีอาหารประจำภาคตามนี้เลยนะคะ มีประเพณีแข่งเรือยาวนะคะ มีเอกลักษณ์เรื่องของบ้านเรือนไทย เป็นบ้านยกพื้นสูงหลังคาจั่วนะคะ มาดูภาคตะวันออกนะคะ มีประชากร 4.7 ล้านคน พื้นที่ประมาณ 34,381 ตารางกิโลเมตร เศรษฐกิจด้านเกษตรกรรมของภาคนะคะ ก็จะทำการเพาะปลูกบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำ พืชที่ปลูกมากนะคะ เช่น ข้าว อ้อย มันสำปะหลัง ยางพารา ปาล์มน้ำมัน ทุเรียน มังคุด และเงาะค่ะ สัตว์ที่นิยมเลี้ยงนะคะ เช่น โคเนื้อ โคนม สุกร เป็ด และไก่ค่ะ ด้านอุตสาหกรรมนะคะ ในภาคตะวันออกนะคะ จะมีพื้นที่ติดกับทะเล และมีท่าเรือส่งสินค้าไปขายยังต่างประเทศ เช่น ท่าเรือแหลมฉบัง ท่าเรือมาบตาพุดค่ะ มีนิคมอุตสาหกรรมที่สำคัญหลายแห่งนะคะ เช่น นิคมอุตสาหกรรมอมตะนคร นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดค่ะ เศรษฐกิจการท่องเที่ยวของภาคตะวันออกนะคะ มีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติสวยๆดังนี้ค่ะ ละลุจังหวัดสระแก้ว น้ำตกเขาสอยดาวจังหวัดจันทบุรี ทุ่งโปร่งทองจังหวัดระยอง และเกาะช้างจังหวัดตราดค่ะส่วนเศรษฐกิจด้านสังคมและวัฒนธรรมนะคะ มีประเพณีที่น่าสนใจ เช่น ประเพณีวันไหลนะคะ จังหวัดชลบุรี และก็ประเพณีวิ่งควายจังหวัดชลบุรีค่ะ ต่อไปมาดูภาคตะวันตกนะคะ มีประชากร 3.4 ล้านคน มีพื้นที่ 53,679 ตารางกิโลเมตร เศรษฐกิจด้านเกษตรกรรมของภาคนะคะ เนื่องจากมีที่ราบไม่มากและเป็นที่ราบแบบแคบๆ พืชที่ปลูกมากนะคะ เช่น อ้อย มันสำปะหลัง สับปะรด สัตว์ที่นิยมเลี้ยงนะคะ เช่น โคเนื้อ โคนม สุกร เป็ด ไก่ค่ะ อุตสาหกรรมในภาคตะวันตกนะคะ ส่วนใหญ่เป็นอุตสาหกรรมการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร เช่น การผลิตน้ำตาลจากอ้อย และอุตสาหกรรมเครื่องปั้นดินเผานะคะ มีการทำเหมืองแร่ในจังหวัดกาญจนบุรี เพชรบุรี และก็ตากค่ะ เศรษฐกิจการท่องเที่ยวในภาคตะวันตกนะคะ มีดังนี้ค่ะ น้ำตกทีลอซูจังหวัดตาก วนอุทยานเขานางพันธุรัตน์จังหวัดเพชรบุรี เขา300ยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และสะพานข้ามแม่น้ำแควจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ จบไปแล้วนะคะ กับลักษณะทางกายภาพที่ส่งผลต่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจของภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคตะวันตกนะคะ ในตอนต่อไปเราจะได้เรียนรู้กับกิจกรรมของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคใต้ สำหรับวันนี้ครูไมล์นิวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ